กว่า 5 เดือนแล้วที่เด็กชายวัย 12 ปี นักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งแดง อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน เดินไม่ได้ตามปกติ หลังจากครูสั่งลงโทษให้ลุกนั่งหลายครั้ง จนกระดูกขาซ้ายแตกและเกิดอาการอักเสบนะคะ และยังส่งผลให้เด็กคนนี้ไม่ได้สอบเข้าเรียนต่อชั้นม.1 เหมือนเพื่อนๆ ผู้ปกครองบอกว่าหลังเกิดเหตุโรงเรียนมอบเงินช่วยเหลือมา 10,000 บาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้มา
หักด้วยแตกหัก
3,000บาท แต่อาการลูกก็ยังไม่ดีขึ้นต้องย้ายโรงพยาบาล ขณะนี้ไม่สามารถไปทำงานได้แล้วก็หมดค่ารักษาพยาบาลไปกว่า 50,000 บาท ส่วนเด็กต้องรอดูอาการว่าต้องผ่าตัดหรือไม่
อ๋อหักด้วยแตกหัก
ครับ
ดูแตกหัก ครับ
ก็คือว่าหมอให้รอดูอาการใช่ไหมครับ
ครับผมหมอให้รอดูอาการก่อนนะว่าจะได้ผ่าหรือเปล่าถ้าได้ผ่าก็จะต้องผ่า
ครับ ครับผม
ครับผม แต่ กว่าต้องใช้จ่ายอีกเยอะเลย
ครับผม
ครับ
ผู้อำนวยการและครูโรงเรียนบ้านโป่งแดงชี้แจงนะครับว่าการสั่งทำโทษเกิดขึ้นจริงครับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ครูสั่งให้ลุกนั่งเพียง 20-30 ครั้งจำนวน 2 ช่วงเวลาก็คือในช่วงเช้าและบ่ายไม่ได้สั่งให้ลุกนั่งเป็นร้อยครั้งตามที่ผู้ปกครองบอกโดยวันต่อๆมาเด็กมาเรียนตามปกติก่อนจะเริ่มหยุดเรียนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครูจึงไปเยี่ยมที่บ้านแล้วก็พาเด็กไปพบแพทย์เพราะว่าปวดเข่าซ้ายแพทย์ให้ยาแก้ปวดแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านต่อมาผู้ปกครองออกมาระบุว่าสาเหตุมาจากการทำโทษให้ลุกนั่งครับ
จริงๆแล้วก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ข่าวเพราะว่า แจ้งบอกว่าครูไม่ได้รับการไม่ดูแลเลยเนี่ยจริงๆแล้วครูดูแลตั้งแต่ต้นจนจบส่งข้าวทุกวันพาเด็กพาเอาข้อสอบไปให้เด็กทำจนเด็กเรียนจบอะครับ ตั้งแต่กุมภาจนถึงมีนาเด็กก็ได้เรียนไปได้ทำข้อสอบได้จนถึงเรียนจบครับครู ตอนนี้เบื้องต้นก็คือต้องเข้าไปดูแลเด็กก่อนนะครับ
เป็นไปได้ว่าเกิดจากการลุกนั่ง เพราะว่ามันหาสาเหตุอื่นไม่ได้ เราไม่รู้เลยว่ามาจากสาเหตุใด เนื่องจากวันเสาร์ที่ไปสอบโอเน็ตเด็กก็ยังปกติดีอยู่ เพื่อนๆก็บอกว่า เด็กชายธนเดชเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่ มีการเดินไปสอบขากลับมีการเดินเข้าเซเว่นไปซื้อขนมไปซื้ออาหาร ได้ตามปกติ ส่งข้าวอาหารกลางวัน เป็นประจำทุกวันหากวันไหนผมไม่สะดวกก็จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่ง คุณครูไกรวิทย์ทำหน้าที่ นำไปส่งแทน
พ่อของเด็กชายบอกว่าโรงพยาบาลลำพูนส่งตัวลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ ซึ่งแพทย์ก็ตรวจอาการล่าสุด พบว่ากระดูกขาขวาร้าวติดเชื้อมีน้ำหนองต้องผ่าตัด แต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ สังเกตอาการไปก่อนว่าจะสามารถผ่าตัดได้เมื่อไหร่